ดงบังยุคใหม่เจ็ดสิบห้าแปดสิบห้า
พร้อมครับ
ดงบังยุคใหม่ครับ
ดงบังยุคไว้ครับเจ็ดสิบห้าแปดสิบห้าครับ ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามไป
ไปไปตึงตึงตึงจึ๊ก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 
ก็หาบุญแล้วบานี้
ยาซึม ยาพามามา
ยาโอ้ ย
หาร่องหาร่องหาร่อง
ปาก
จึ๊กจึ๊กจึ๊กไปแล้ว
หาร่องหาร้อยนี่
เอาไปหาร้อย
เมื่อวานบ่เข็ด
ไปคือบ่ทันหยังเนี่ยบ่ต่อรองกันล่ะ
เอาเมฆรีบไปครับบ่งามปานใดแต่ว่าก็ไปได้ครับ อ่ารอลุ้นกันต่อไปครับเหือ
ก็เสียไปกี่บาท
อย่างไรก็เสียสองปัญหา
คนออกจาก
ดงบังยุคใหม่ครับ
ตัวนี้
กระโตกันเลยเว้ย
กินน้ำ
ยุคใหม่
เอา
นะเนาะ
ครับ
ลากควันออกมาครับ
ว่ามันเป็นเบาเงยกิน
นะครับ
เอาเอา
อย่างเนื้อแล้วก็
ลากควันออกมาตรง
สร้างเนี่ย
ต่อหาอีกเดียว
ตะเข็บป่าขาวครับ
เย่เย่ออกไงจังหน่อยนะเย่
ลางออกมาไก่กับเขาหนาๆครับ
เผาหนาครับ
มันมาไก่จะคือทางหัวเด้อตรงบังครับ
น้ำหนักอยู่ทางหัวครับ
ของอันกระลอกน้อยนั่นบ่เห็นดอกที่แม่มันคือเพิ่นว่านั่นล่ะ
เผาหนาน้ำหนักหัวครับ
มันอ่อนตอนนี้
จะเอากันเด้อของดึงเอ่อของกระลอกครับ
ต่อหาแล้วล่ะซื้อไว้เจ้าห้องครับผม
ว่าได้ร้อยได้หกสิบเด้อ ห่วยหกสิบอันว่าท่านได้พ่อร้อย
นะครับ
ต่อไฟสารต่อไฟสารจะได้มาออกลูกมาเรื่อย
นะครับ โอ้เร็วอยู่นะครับ
ดูรอหลวงพ่ออีสาน
ดันนะครับควันยังติดตลอดนะครับ
ตอนนี้ถามว่าเปล่าครับ
ห้องก็ได้ร้อยสี่สิบนะครับผมตอนนี้
บอกค่อยๆก็บอกค่อยๆยังไง
ไปส่งนั่นละ
เนี่ยบ่ได้
ให้กำลังใจกูนี่เปียง
ต่อสองต่อสองต่อสอง
กินน้ำ
จมบ่แกนจมบ่แกน
ระดับพอๆครับ จมบ่อแกนนะครับ
ระดับไม่พอกำลังหนึ่งร้อยแปดสิบเข้ามากลางขาวเลยครับสองร้อยยี่สิบ
โอเคเอามันต้องมีส่วนล่ะ
ดงบังยุคใหม่
สองร้อยซา
เมียเป็นคนบัญชี
220 ครับ
วสองร้อยซาว
เนาะ
แพ้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด
เมียเป็นคนบัญชี
FC สวัสดีครับ
ทำทา